เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ปฏิบัติธรรมวิหารแดง จังหวัดสระบุรี ได้จัดพิธีทอดผ้าป่า ติดตั้งแผ่นสิริฉะทะนะรัสมี สร้างหลังคาอาคาร แปดสิบ ปี หลวงพ่อธัมมชโย แม้ระหว่างการอัญเชิญผ้าป่า ได้มีสายฝนโปรยปราย สร้างความชุ่มฉ่ำ เป็นสิ่งที่ตอกย้ำให้เห็นว่าการสร้างหลังคานั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เปรียบดังหัวใจของอาคารหลังนี้ ที่มีส่วนช่วยให้เกิดความร่มเย็น และช่วยปกป้องแดด ลม ฝน สำหรับประธานพิธีทอดผ้าป่าที่จะมาเนรมิตเติมเต็มหลังคาให้แล้วเสร็จ ได้แก่ กัลยาณมิตรทวี กัลยาณมิตรปราณี กัลยาณมิตรเพียรใจ กัลยาณมิตรดารุณี โรจนศิลวิไล และครอบครัว โดยภายในงานครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระมหาประภัสจิระวังโส ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์ เมื่อเริ่มประกอบพิธีกรรม ได้เรียนเชิญกัลยาณมิตรเพียรใจโรจนศิลวิไล เป็นผู้แทนนำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงตนว่าเป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนา และกล่าวคำอาราธนาศีลห้า จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม กลั่นกาย วาจา ใจ ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ให้เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่จะบังเกิดขึ้น เมื่อใจของทุกท่านผ่องใสดีแล้ว จึงได้เรียนเชิญกัลยาณมิตรปราณี โรจนะสิงห์วิไล กล่าวคำถวายผ้าป่าเป็นภาษาบาลี และกัลยาณมิตรเพียรใจโรจนะสินวิไล กล่าวคำถวายผ้าป่าเป็นภาษาไทย พร้อมทั้งอาราธนาคณะสงฆ์พิจารณาผ้าป่า ส่วนเจ้าภาพคณะอื่นๆ ได้เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายต่างๆ ดังนี้ กัลยาณมิตรดารุณี โรจนะสินวิไล พร้อมด้วยกัลยาณมิตรไมตรี โรจนะสินวิไล นำกล่าวคำถวายแผ่นสิริฉะทะนะรัศมี ส่วนทางด้านกัลยาณมิตรบรรเจิด และกัลยาณมิตรจิตติมามานะชัยรักษ์ นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยทยธรรม ลำดับสุดท้าย กัลยาณมิตรดารุณี โรจนะสินวิไล นำกล่าวคำอธิษฐานจิต เมื่อถึงเวลาสร้างมหาทานบารมี คณะเจ้าภาพได้ร่วมกันถวายปัจจัยทยธรรม แด่ท่านประธานสงฆ์ นำทรัพย์มาฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนา เพื่อใช้ในการสร้างหลังคาอาคาร แปดสิบ ปีหลวงพ่อธัมมชโย ต่อจากนั้นเป็นการประกอบพิธีติดแผ่นทองที่แผ่นสิริฉะทะนะรัศมี ซึ่งทุกท่านต่างมีความปลื้มปิติเบิกบานใจที่ได้ร่วมกันสถาปนาอาคารหลังนี้ พร้อมทั้งรวมใจกันเป็นหนึ่ง แสดงออกถึงความกตัญญูเพื่อน้อมบูชาธรรม ในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปีหลวงพ่อธัมมชโย ส่วนพิธีกรรมถัดมา คณะประธานและเจ้าภาพได้กดปุ่มเพื่อติดตั้งแผ่นสิริฉะทะนะรัศมี ยกขึ้นสู่โครงสร้างหลังคา ซึ่งหลังคามีความสูงเด่นเป็นเอกลักษณ์ สวยงามอ่อนช้อย ตามทรงพื้นเมืองล้านนา งานบุญครั้งนี้กัลยาณมิตรสุยานีมานะชัยรักษ์ กล่าวว่าปลื้มใจมากๆ จนขนลุก แม้ระหว่างประกอบพิธีกรรม ฝนได้ตกลงมา แต่ไม่มีใครลุกหนี และอยู่จนจบพิธี
ปลื้มมากๆเลยขนลุกหลายๆรอบหลายๆครั้งไม่ว่าจะเป็นตอนที่พอเดินเข้ามาในพิธีแล้วฝนตกตกแบบหนักจริงๆแต่ไม่มีใครลุกหนีเลยอะค่ะทุกคน ตั้งใจแล้วก็อยู่อยู่จนจบแล้วไม่ว่าจะเป็นตอนไหนขนาดไหนของพิธีกรรมทุกคนมีรอยยิ้มทุกคนมีความภาคภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่ทั้งที่ได้บวชอุบาสิกาแก้วแล้วก็ได้ทำหน้าที่เชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมบุญกฐิน สามหมื่น วัดกันก็เลยรู้สึกว่าวันนี้มันเป็นความปลื้มใจที่ไม่ใช่แค่สร้างศูนย์แต่ศูนย์นี้นอกจากจะได้สร้างแล้วยังได้สร้างคนดีฝากไว้กับพื้นที่ด้วยค่ะแล้วก็ได้ฟังผู้นำบุญหลายๆท่านพูดความในใจแล้วก็ได้มีโอกาสพูดความในใจด้วยก็ยิ่งปลื้มปิติเข้าไปใหญ่ทำให้เรารู้สึกว่าทุกๆท่านทุ่มเทกับการสร้างศูนย์นี้จริงๆแล้วคนสระบุรีก็รักศูนย์นี้จริงๆเพราะฉะนั้นขอเชิญชวนทุกท่านเลยนะคะมาช่วยกันสร้างศูนย์นี้ให้สำเร็จแล้วก็ฝากศูนย์นี้ไว้กับชาวสระบุรีให้ช่วยกันรักษาและดูแลด้วยค่ะ
นอกจากนี้กัลยาณมิตรสุยานีมานะชัยรักษ์ได้กล่าวถึงการสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปี หลวงพ่อธัมมชโย เป็นไปเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย
บุญนี้นะคะก็จะช่วยเราตอกย้ำในทุกๆครั้งว่าในวาระที่หลวงพ่อท่าน แปดสิบ ปีพวกเราได้มาร่วมกันสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมเพื่อให้เผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายเพื่อที่จะเผยแผ่คำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธัมมชโยแล้วก็ให้ฝากคำสอนเหล่านั้นไว้กับชาวสระบุรีไว้กับชาวโลกทุกๆคนที่ได้มาศูนย์แห่งนี้เพราะฉะนั้นเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่แล้วทุกครั้งที่เราได้มองศูนย์นี้เราก็จะได้รู้ว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ศูนย์แห่งนี้นะคะสำเร็จเป็นอัศจรรย์ทุกครั้งที่มองเราจะได้นึกถึงวาระโอกาสแห่ง แปดสิบ ปีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ท่าน ได้ปูทางทั้งหมดมาให้พวกลูกหลานนะคะ และวันนี้เราก็มีหน้าที่เอาวิชาธรรมกายไปฝากชาวโลก เอาความร่มเย็นนี้ไปแบ่งปันให้กับพี่น้องชาวโลกทุกๆคนเลยค่ะ